ต้นกล้ามอเตอร์ครับ มานำเสนอการหุ้มผ้าใบเบาะครับรถมอเตอร์ไซค์ครับผม
ที่เรามาแจกของนะ
เป็นผ้าใบเบาะสำเร็จนะครับ
ที่ตอนมาแจกของวัน
รถ automatic ครับ
การกุศลงานกุศลเมื่อวานเนี้ยเขาก็เป็นของของเรา
ทำการตั้งหัวท้ายก่อนครับ
เมื่อวานนี้
ตั้งตั้งหัวก่อนตั้งท้ายก่อนครับ
ก็มาจากงานออฟฟิศ
ตึงผ้า แล้วก็ทำการยึดด้วยลูกแม็กครับ เย็บหัวท้ายก่อนครับ ดึงผ้าให้ตึงนะครับ
เราเรามีแบบลายมีนะ แบบลายสีต่างๆเลยนะ สูงกว่านี้ก็อยู่ต่ำนั่นแหละทำหมดปุ๊บ
ก็ทำการยึดโครงกลางครับผม
อะไรนักหนาก็ไม่รู้เนี่ย
เฉลี่ยกัน ให้พอดีครับ
จริงจังเลยนะ
ทำการยึดด้วยลูกแม็กครับ
ก็ยกระดับมันอยู่เออไม่ต้องทำก็ให้น้ำออกไปหาคนอื่นไปนะทำแต่บอก
ยึดให้เป็นโครงก่อนครับ
บ้านอยู่
เฉลี่ยส่วน เหลือที่เหลือให้มันเท่ากันครับ ขอบให้เท่ากันครับ ทำการไล่ ไล่ยึดได้เลยครับส่วนที่ที่เหลือครับ ดึงผ้าให้ตึงครับ ไล่เก็บรายละเอียด ส่วนที่เหลือให้หมดครับ ยืดผ้าให้ตึงครับดึงผ้ายืดยืดผ้าแล้วก็ยึด ด้วยลูกแม็กครับ รุ่นนี้ผ้าจะพอดีกับเบาะเลยครับไม่ต้องเก็บรายละเอียดครับไม่ต้องมาตัดออก ผ้าจะพอดีเลยครับ ทำการเสร็จแล้วครับผม เรียบร้อยครับ เช็ครายละเอียดดูให้ดีครับ สัดส่วนเท่ากันครับ สวยงามครับ ขอบคุณครับ